อันนี้กรณีที่ผ้าลูกไม้เนี่ย คือเขามีพื้นที่จำกัดดังนั้นเราจะไม่สามารถนำเชิงมาเล่นกับตัวเสื้อหรือปลายแขนได้นะคะ เราก็จะหลบปลายแขนด้วยผ้าเยลซี่หรือผ้าตะข่ายเนี่ยค่ะ คือเขาตัดไปแล้วตัวหนึ่งแล้วทีนี้ผ้าที่เหลือก็จะไม่มีเชิง เราจะใช้เยลซี่หลบนะคะ พอหลบแล้วเนี่ยจะมองไม่เห็น ถ้าใช้ผ้าซับในหลบก็จะเห็น จะเห็นความทึบ ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะไปรีดนะคะ เวลารีดทีนี้พี่หงจะใช้กาวสองหน้านะคะ จะไม่ใช้กาวเซน จะใช้กาวสองหน้าขนาดสองเซนนะคะ ก็จะยึดติดไปเลยค่ะ ไม่ต้องเย็บแล้วก็ไม่ต้องสอยนะคะ ทีนี้ขั้นตอนการทำ นำผ้าผ้ากาวเยลซี่เนี่ยค่ะ ตัดในแนวแนวตรงเลยนะคะ ความกว้างเนี่ยค่ะ สักสองนิ้วครึ่ง แล้วเราก็รีดทบ พอรีดทบก็จะได้นิ้วกระเบียดนะคะ พอรีดทบแล้วเนี่ย ตรงนี้เนี่ยพี่หงใช้กาวสองหน้าหนึ่งเซน รอบแรกเนี่ยเราใช้หนึ่งเซนก่อนนะคะ เพื่อให้เขาสั่นทบเนี่ยค่ะ เขาติด เขาจะได้ไม่ไถเวลาเราเย็บนะคะ ตรงนี้ไม่ได้แปะนะคะ ตรงนี้แปะ ตรงนี้ติด ตรงนี้แกะไม่ออกนะคะ ตรงนี้ก็จะติดกัน ทีนี้เราก็นำมาวาง เพื่อจะหลบกับปลายแขนเสื้อค่ะ พี่หงกะให้สาบเขาใหญ่ประมาณสามกระเบียดนะคะ เพื่อที่เดี๋ยวเวลาวางกาวสองเซนเนี่ยจะได้พอดี แล้วก็วางอย่างนี้ไปเลยค่ะ จะลองกระดาษข้างล่างก็ได้นะคะ แล้วแต่จักแต่ละรุ่นนะคะ ตรงนี้คือที่สันทบที่เรารีดนะคะ ให้สันทบอยู่ฝั่งนี้นะคะ แล้วปลายแขนอย่างนี้นะคะ เราก็เล็งนะคะ ถ้าใช้กระดาษรองเนี่ย เวลาเย็บเขาจะไม่จุ่มลงไป อันนี้พี่หงพอดี เย็บไปแล้วข้างหนึ่ง เราก็ไม่ได้ใช้กระดาษ ก็เลยเย็บอีกข้างหนึ่งโดยไม่ได้ใช้กระดาษ แต่จริงๆเนี่ยควรจะใช้ผ้ากระดาษ ควรจะใช้กระดาษรองข้างล่างนะคะ เราก็กะ กะระยะดูนะคะว่าให้ห่างเท่าไหร่ กะด้วยสายตาได้ค่ะอันนี้จะเป็นการหลบสาบสำหรับลูกไม้ที่ไม่มีเชิงนะคะ นะคะ เราก็เย็บไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ พอเย็บไปอย่างนี้แล้วเราก็กดกันแลบนะคะ อย่าลืมกดกันแลบนะคะ กดกันแลบเสร็จแล้วก็ไปรีดนะคะ